สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข Channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นของ เด่นบนร้อยกับหน่วยนะคะ ของรัฐบาลไทยนะคะ ของวันที่ 2 เดือนพฤษภานะคะ 68 เนาะ ก่อนจะมาดูเด่นบนนะคะร้อยหน่วยเนาะมาดู ชุดสรุปบนล่างก่อนนะคะเดี๋ยวมาดูคำเตือนนั้นก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข Channel ค่ะ เอามาดูของชุด สรุปบนล่างนะคะ ใครถูกมั้งคะกับแอด2ตัวบนนะคะ เข้าเลขวิ่งเข้าเนาะ เดี๋ยวแอดจะย่อให้ดูนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ชุดสรุปบนล่างนะคะ ชุดนี้เนาะ เข้าที่27นะคะ เสียดายถ้าจะมา727ให้หน่อยก็ไม่ได้เนาะอาจจะถูก3ตัวตรงนะคะ งวดนี้มันมาแค่2ตัวก็โอเคเนาะเข้าที่27นะคะ เต็มๆเนาะ สูตรนี้แอดให้ตั้งแต่2ตัวบนนะคะแอดให้ตั้งแต่ทีแรกเลยเนาะ ก็คือตัวนี้นะคะ สูตร เด่นบน10หน่วยนะคะ เข้าเนาะที่แอดจับคู่ให้ก็เข้าชุดนี้นะคะ27แล้วก็แอดบอกว่าให้กลับด้วย ถ้าใครดูช่วงแรกๆที่แอดทำคลิป2ตัวบนถ้าซื้อแรกๆอ่ะก็ เข้าตรงๆนะคะ27เพราะแอดก็เน้นให้แค่2ตัวนี้ส่วน10กับ20แอดไม่ได้เน้นนะคะเพราะว่าแอดคิดว่า0มันไม่เด่น มันก็ไม่เด่นจริงๆนะคะ ส่วนล่างเนาะงวดนี้มุดดินเลยนะคะหลุดกระจาย แต้มก็หลุดเลขวิ่งก็หลุด2ตัวก็หลุดแต่ชุดไหนโค้งสุดท้ายล่างนะคะ มันแอดเน้นให้0กับ1มันดันไม่มานะคะ มาที่เลข8เนาะเข้าที่เลข8ออก85นะคะอันนี้หลุด ชนกันที่8สุดเก้ากับสูตรนี้นะคะแล้วก็หลักหน่วยก็คือตัวนี้สูตรนี้ใช้ได้นะคะหลักหน่วยหลุดไปแค่ครั้งเดียวเองเดี๋ยวแอดให้ดูนะคะสูตรหลักหน่วยล่าง อันนี้เด่นบน10หน่วย สูตรนี้นะคะ เห็นไหม ตัวมันอาจจะเล็กไปหน่อยนะคะ เพราะเดี๋ยวมันไม่เต็มจอ มันเข้าที่ 85 เนาะ ถ้าใครคิดก่อนก็ได้นะคะ สูตรก็ข้างล่างนี้นะคะ แต่แอดยังจด3ตัวหน้าไม่เข้านะคะ ขออภัยยังไม่ได้จด3ตัวหน้าเนาะ ก็เข้าตัวนี้นะคะ เข้าที่เลข5ออก85เลขมันก็เข้าเยอะนะคะ แต่แอดจับไม่ถูกเอง มุดดินเลยงวดนี้ เลขล่างเนาะ เราก็มีสูตรไหนสูตรนี้ก็หลุดนะคะ ล่าง ที่เคยใช้เนาะหลุด เน้น0กับ1สูตรนี้หลัก10ล่างก็หลุดเป็นสูตรใหม่นะคะ สูตรนี้2ตัวล่าง ไม่มาหลุด สูตรนี้ที่เคยใช้ประจำเวลามันหลุดมันจะหลุด เพราะมันเข้ามาถี่ๆเวลาหลุดมันจะหลุดติดๆกันนะคะ สูตรนี้ต้องพักไว้อย่างน้อยก็ต้อง 3-4 งวด อ่ะ ทีนี้มาดูของเด่นบนนะคะ110หน่วยเนาะสูตรนี้เดินดีนะคะแอดให้ รู้สึกจะ 3-4 งวดหรือ 2-3 งวดแอดก็จำไม่ได้นะคะ มาดูของเด่นบนกันก่อนนะคะ สูตรนี้ใช้หลักแสนคูณกัน2ครั้งได้2นะคะ บวก หลักหมื่น หลักพัน แล้วก็บวก6คงที่ 17 17บวก6ได้3นะคะ 3 4 7 สูตรนี้ใช้ x บวก1บวก3นะคะ เห็นไหม ออก8 4 3เราเน้นร้อยกับหน่วยนะคะ สูตรนี้เข้าที่เลข3ส่วนตัวอื่นเป็นตัวแถมนะคะ อ่ะมาดูงวดที่2 2บวก6ได้8 8บวก9ได้17 17บวก6ได้23ก็ได้ตัวเดิมนะคะได้3 4 7ออก8 6 3เข้าที่เลข3หลักหน่วย มาดูงวดที่ 3 นะคะ 9 บวก 6 9 บวก 7 ได้ 16 16 บวก 6 ได้ 22 ได้ 2 3 6 ออก 209 เข้าที่เลข 2 นะคะ หลักร้อย เอามาดูงวดที่ 4 นะคะ 4 บวก 3 ได้ 7 7 บวก 6 ได้ 13 ได้ 3 4 แล้วก็ 7 เข้าที่เลข 7 นะคะ หลักร้อย เอามาดูงวดที่ 5 นะคะ 6 บวก 7 ได้ 13 13 บวก 6 ได้ 19 ได้ 9 0 3 ออก 700 เข้าที่เลข 0 หลักหน่วยนะคะ ส่วนสูตรอื่นต้องรอแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะแอดยังไม่ได้จด 3 ตัวหน้ากับ 3 ตัวท้าย เอามาดู 8 บวก 5 ได้ 13 13 บวก 6 ได้ 19 นะคะ ได้ 903 ได้ตัวเดิม 903 ออก 377 เข้าที่เลข 3 นะคะ หลักร้อย เอามาดูงวดที่ 7 6 บวก 4 ได้ 10 17 17 บวก 6 ได้ 23 ได้ 3 4 7 ออก 894 เข้าที่เลข 4 หลักหน่วยนะคะ อ่ะ มาดูงวดที่ 8 6 บวก 1 ได้ 7 7 บวก 8 ได้ 15 15 บวก 6 ได้ 21 นะคะ ได้ 1 2 5 งวดนี้เข้าที่เลข 5 นะคะ เข้าหลักร้อย แอดลืม อ่ะ มาดูงวดที่ 9 นะคะ 4 บวก 5 ได้ 9 9 บวก 7 ได้ 16 16 บวก 6 ได้ 22 ได้ 2 3 6 ออก 687 เนี่ย แอดลง งวดที่แอดลงนะคะ มันเลข 6 แอดกะเป็นหลักหน่วย งวดนั้นแอดให้ 86 เหมือนกัน แต่แอดไม่ได้เอาลง เสียดาย แล้วก็มางวดนี้อีก งวดที่ผ่านมานะคะ อ่ะมาดูงวดที่ผ่านมานะคะ2บวก6ได้8 8บวก9ได้17 17บวก6ได้23นะคะได้3 4 7ก็เล็งนะเล็งเลข7นะคะเป็นหลักร้อยเลข3กับเลข7มันดันมาหลักหน่วย เลข3แอดว่าไม่น่ามาเพราะว่าแอด สูตรเก่าของแอดนะมันเด่นเลข7นะแต่แอดเล็งไปที่หลักร้อยนะคะ มันดันมาหลักหน่วยด้วยแต่แอดก็ทำให้นะคะเพราะว่า มันร้อยกับหน่วยมันมาด้วยกันไงแอดก็เลยต้องเอามาเป็นหลักหน่วยด้วย ก็คือชุดนี้นั่นแหละ ที่เข้านะคะ2 7เนาะ วิ่ง2กับ7มาทั้ง2ตัวเลยนะคะ มันดันออก2 2 7เนาะ ถ้าเป็น7 2 7ก็ยังได้นะคะได้โต๊ดเนาะ อ่ะมาดูงวดที่จะถึงนี้นะคะ แสนคูณ2ได้4บวกหลักหมื่นก็คือเลข6บวกหลักพัน ก็คือเลข6แล้วก็บวก6คงที่ก็คือตัวนี้นะคะ มันก็ได้6 3 18บวก4ก็ได้22ได้2 3 6คิดว่าเด่นตัวไหน แอดยังไม่ได้ไล่สูตรนะคะเดี๋ยวแอดย่อให้ดูก่อน เดี๋ยวแอดขอไปไล่สูตรอีกทีนึงก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะมาเน้นให้ อันนี้คูณด้วย2นะคะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ จากช่องจับเลข Channel นะคะสวัสดีค่ะ